สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Boom Motorrad นะครับพี่ๆวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมรถเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็น R1300GS ตัว Option 719 นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,205,000 บาทนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยสีดำสีโทฟี่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,125,000 บาท ซึ่งตัว Option 719 นะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 80,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนที่เพิ่มขึ้นมา 80,000 เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ มาดูด้านบนกันก่อนเลย มือคลัตช์นะครับ ก็จะเป็นงาน CNC จะเป็นออปชั่น 719 นะครับ แล้วก็จะมีฝาครอบน้ำมันเบรกซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออปชั่น 719 เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นแฮนด์นะครับ แฮนด์ของเขาจะเป็นสีทองนะครับ จะมีเฉพาะตัวออปชั่น 719 ด้านล่างกันบ้างครับ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบหัวเทียนนะครับ ถ้าของเดิมเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับบริเวณตรงนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นงาน CNC Option 719 เหมือนกันนะครับพี่ๆ แล้วก็จะมีขาเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน CNC เหมือนกัน Option 719 แล้วก็พักเท้านะครับ คนขับก็จะเป็น Option 719 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง ก็จะได้ซ้ายขวานะครับฝาครอบหัวเทียนซ้ายขวาเป็นงาน CNC นะครับ แล้วก็ขาเบรกก็จะเป็นงาน CNC แล้วก็พักเท้าคนขับนะครับ ก็จะเป็นออปชั่น 719 เหมือนกัน ซึ่งคันนี้ลูกค้าได้ทำการนะครับ ติดตั้ง crash bar ล่างของ Touratech แล้วก็ crash bar บนนะครับของ Touratech เหมือนกัน ของเดิมโรงงานไม่มีมาให้นะครับ คือจริงๆ GS เดิมๆก็หล่อแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย รถพร้อมใช้งาน พี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆกันได้นะครับ